สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix Friend ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำฟังก์ชันดีๆให้กับเพื่อนๆลองไปปรับการใช้งานกันดูนะครับ ฟังก์ชันที่แอดมินจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน Constant Preview นะครับ Constant Preview คือการโชว์ค่าแสงจริงนะครับที่ตัวมอนิเตอร์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้แอดมินได้ปิดฟังก์ชัน Constant Preview นะครับ แอดมินลองปรับ Shutter Speed นะครับหนึ่งส่วนเท่าไหร่ครับตัวนี้หนึ่งส่วน หนึ่งพัน ถูกไหมครับ สิ่งที่เราจะดูได้ในตอนนี้นะครับ ก็คือการดูสเกลแสงนะครับ ตัวนี้ลบอยู่ อ่า สอง stop ถูกไหมครับ แต่ทีนี้แอดมินอยากเห็นค่าแสงจริงๆของกล้องตัวนี้นะครับ จากหน้าจอมอนิเตอร์ทำยังไง ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าเมนูนะครับ ไปเปิดฟังก์ชัน Constant Preview นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหัวข้อตัวตั้งค่าที่เป็นตัวฟันเฟือง เลือกหัวข้อ Monitor and Display นะครับ จากนั้นนะฮะ ให้เลือก Constant Preview นะครับ เปิดเป็น On นะครับ หน้าจอมอนิเตอร์ของกล้องก็จะโชว์สภาวะแสงจริงนะครับ ตอนนี้หน้าจอเป็นไงครับ มืดถูกไหมครับ แอดมินก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ ตามการใช้งานของเรา รูรับแสงก็เช่นเดียวกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะถ่ายภาพนะครับ แล้วเห็นแสงแบบเรียลไทม์นะครับ ตามความต้องการของเพื่อนๆแล้วนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumix Friend ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ